เพิ่นก็บอกว่า เลขอยู่ในใจนี่แหละเด้อเพิ่นบอกกันนะบัดนี้ก็เลยว่า เอ้าลูกหลานอยู่ในใจ ปู่นั่นลูกหลานสิฮู้นำบ่ก็เลยวางสีความฝันน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ตบหน้าอกใส่จังซี่ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ใส่เพิ่นก็ว่าเลขอยู่นี่เลขอยู่นี่ เลขอยู่น้ำพอนี่ละเพิ่นวางสิ
ครับ
ก็เลยว่า เอ้าลูกหลานลูกหลานปึกลูกก็เลยวางสิความฝันนั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็มาเขียนให้เขียนจังซี่แหละเนาะเพิ่นเขียน
เห็นที่
ตามเห็นน่ะนะ
เฮ็ดพิธีมานั่นเห็นเจเฮ็ดอยู่
แม่นเพิ่นเขียนก็เขียนจังซี่แหละเพิ่นก็เขียนมาจังซี่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาจังซี่บัดนี้ก็
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่นะเออ
เป็นคำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จุดยากเด้อพี่น้องเพราะว่าจืนแฉะแห้งครับพายุกับเขาจะซี่แหละครับเหลือต้นแม่ตะเคียนนะครับ หลังคากับผาสแลมพี่น้องเอ้ยยามลมมากกับพื้อว่าพื้อว่านี่ก็เลิกไปไล่ที่อะไรได้ครับเจียหอยเพิ่นมาม่วนมาขอบเอาซื้อ ผาสบงเจียก็ผาที่เพิ่นถวาย
หาสแลม
ผาเมื่อผาเพิ่นถวายผาเนี่ยไปเสี่ยงไว้อยู่พุ่นครับพี่น้องบ่มีหม่องอยู่ ผา
เออผ่าจุดไทย
ครับไปเสี่ยงไว้อยู่พุ่นเพราะว่าบ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้านะครับพี่น้องก็ ถ้าท่านใดอยากจะร่วมนะครับผมก็สามารถเดี๋ยวแอดมินจะให้เบอร์โทรเจหอยเด้อนะครับติดต่อแล้วก็ประสานงานอยากจะร่วมบุญนะครับถึงว่าแนวทางนะครับตัวเลขสิเขาบ่เขาจังใดก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับพี่น้องก็บอกง่ายคือว่าอยากบอกบุญแหละนะครับผมนะครับอยากบอกบุญนะครับถึงว่าแนวทางเจหอยสิเขาบ่เขาพี่น้องก็ถ้าท่านใดที่มีจิตใจอยากจะร่วมนะครับบูรณะซ่อมแซมนะครับแม่ตะเคียนนะครับเป็นสถานที่หม่องนี้ไว้ให้กราบไหว้ขอโศกขอพรนะครับสำหรับผู้ใดที่เดินทางมานะครับเด้อนะครับเจ๊หอยเพิ่นก็มีเจตนานะครับผมให้ติดต่อผ่านทางเจ๊หอยโดยตรงเลยครับเด้อบ่ต้องผ่านทางแอดมินนะครับผมให้เจ๊หอยเพิ่นขอก่อนเด้อพี่น้องถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อ
สาธุสาธุเด้อ มีตะเคียนทองปลูกมัน สวดสีสหัสสัจจุตัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธามุโนนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสามิชาตุโตอาหังวันทีมิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมิ เออตัวแม่ตะเคียน ลูกหลาน เปิดบุญให้เราได้บัดนี้ให้ลูกหลานได้ เห็นตัว เป็นตัวเลขได้ ให้เห็น ก็จะให้ออกตัวใดก็คือน้ำ แม่นั่นละน้ำโตแม่นั่นละ ลูกสิเฮ็ดไทยเออ ลูกอยากเฮ็ดอยากทำอีหลีอยากสร้างอีหลี เห็นบ่แม่เปียกฝนอยู่นี่ต้องให้หมู่เพิ่นได้ ต้องให้
ให้โชคให้มันเนาะ
เออ
ให้โชคให้มันให้แม่แม่ FC เพิ่นได้มีโชค
แม่ ให้เพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นสิได้เฮ็ดให้ได้แม่ สิได้อยู่ห่มอยู่เงาได้ ให้แม่อยากอยู่ก็ต้องบอกเพิ่น ลูกหลานก็ต้องเป็นเงินเป็นเบี้ยอัดได้ให้ลูกหลานได้ได้ ลูกหลานก็จะไปเบิ่งเด้อบัด น้ำก็น้ำเด้อ
นะครับนี่ครับเจ๊หอยสิพาพี่พาน้องไปเมืองเด้อนะครับพาพี่พาน้องมาเมืองว่าแม่ตะเคียนเฮานะโอ้ยเมืองเอาครับพี่น้องนะครับทั้งฝนทั้งอันนี้
เอา บ่ต้องรูปก็เห็นแล้วนี่
เฮ้ย
นี่นี่เห็นบ่เดี๋ยวไกลๆเบิ่งนี่
ผู้มีเส้นแต่เนาะอันเฮาคือจังบ่มีเส้นคือเพิ่นแต่เนาะ
นี่นี่นี่เห็นบ่
โอ้คือเห็นเป็นเลขห้าแต่ละ
หา ก็ยังว่าหา
หาหยัง คือเป็นสี่
ห้าห้าสี่น่ะอยู่ทางเทิงไงยังว่า574กันห้า
5 7 4
574กันยังว่านี่
5 4 7
นี่แม่นี่แม่
4
นี่ห้านี่เห็นเนี่ยเห็นบ่
5 อ้าวผู้มีเส้นเพิ่นเห็นนะสิเด้อพี่น้องพี่น้องแค่ไว้เด้อครับผมแค่ไว้เหมือนน้ำเจหอยนะครับ
นั่นล่ะก็เห็นโอ้เลี้ยวไกลๆแฮงแต่เห็นแฮง
มันไกลๆเพิ่นน้องเพิ่นเอา
เลขเจ็ดกับเลขห้านี่กอดกันอยู่นี่
มันก็ชัดเด้อครับผม
นี่เบิ้งเลขห้านี่เห็นบ่ ซุ่มเข้าไกลๆก็เห็น นะ นี่เป็นตัวเลขเลยเลยนะ
ซูมแล้ว จังเจหอยว่าละเด้อครับผมทางของงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เพิ่นสิบ่ให้ทาแป้งเพิ่นสิบ่ให้เฮ็ดหยังเพิ่นบอกว่าลูกแม่ซื่อๆก็เห็นแล้ว
ซื้อสัมผัสซื้อกันได้เนาะ โอ้น้ำกระเจิงน่องเต็มอยู่พี่น้อง
เนาะ
นะครับผมสำหรับพี่น้องเฮา FC นะครับผมเดี๋ยวขอยังมาทับพี่แนะนำมันหลายโอ้ยหมดแดงกับหมดแดง นะครับสิมา
เนาะมันเด็กก็เต็มเกือบอยู่โอ๊ะ
บอกข่าวพี่บอกข่าวน้องแจ้งข่าวว่าสิมาถามความฝันนะครับ ของเจ๊หอย นะครับ นี่ผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นว่าอันยังก็583385ตีงวดก่อนนะ อ่ะเอามองไหนเจ๊ยืนมองนี่แหละครับโอ้ยน้ำกระจืนกระแจะ
ตรงนี้ล่ะ น้ำก็จืดเนาะ
นะครับมาถามความฝันของเจนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ที่ได้ทำพิธีนะครับ ถวายหุ่นถวาย ปูนมานะครับ ตามความฝันของเจที่เจฝันมานะครับฝันจังไดทวนความฝันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ฝันว่าหลวงปู่เพิ่นนั่น แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เลขอยู่ในใจนี่ละเด้อเพิ่นบอกคนน่ะนะบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าลูกหลานอยู่ในใจ ปู่นั่นลูกหลานสิฮู้นำบ่ก็เลยวางสีความฝันน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ตบหน้าอกใส่จังซี่ตบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เพิ่นก็ว่าเลขอยู่นี่เลขอยู่นี่ เลขอยู่น้ำพอนี่ละเพิ่นวาจั่งซี่
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าลูกหลานปึกลูกก็เลยวาจั่งซี่ความฝันนั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็มาเขียนให้เขียนจังซี่แหละเนาะเพิ่นเขียน
เห็นที่
ตามเห็นน่ะนะ
เฮ็ดพิธีมานั่นเห็นเจเฮ็ดอยู่
แม่นเพิ่นเขียนก็เขียนจังซี่แหละเพิ่นก็เขียนมาจังซี่บัดนี้เพิ่นเขียนจังซี่บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาจังซี่บัดนี้ก็
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่นะ
เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ
เพิ่นก็ บัดนี้เพิ่นก็เลยมากระซิบบอกเขาหูว่า
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็บอกจังซั่น
ตัวใดบัดที่นี่เจว่า
มันก็เป็นคือให้เพิ่นเขียนให้นั่น
เอาตัวนี้เนาะที่เขียนไว้เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ ใส่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับลูกสักหน่อยนี่นะครับตัวนี้เด้อนะครับ
นี่ล่ะเพิ่นเขียนให้จังซี่แหละนี่
ที่เขียนมือนั้นนะครับผม
ก็บ่ฮู้คือกันว่า เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็มากระซิบใส่หูเบิ่งเอาเบิ่งเอาเพิ่นก็วาจั่งซี้พ่อให้แล้วเพิ่นว่า
ตัวนี้เลยบ่ครับ 735 274
เพิ่นให้เป็นเลขหกตัวเฮ้ยจังไดกะ FC ต้องเข้าใจซื้อแล้วก็ต้อง ว่า เลขจับใส่คู่ใดจังซี่นะ เดี๋ยวเบิกคัก
มันก็คักเด้อพี่น้องนะครับในส่วนตัวของเจ๊หอยเด้อครับมีตัวใดเป็นตัวมักพิเศษบ่
อัด บ่เพิ่นบ่ให้มักพิเศษเลยงวดนี้
เพิ่นให้ซ้ำนี่เลย
เพิ่นให้ซ้ำนี่เลย
ให้73
เออแค่นี้ล่ะ
หาเด้อละหาอยู่กลางนี่เป็นจังไดคือเขียนหาอยู่กลาง
หาอยู่กลางนี่ก็คือเพิ่นสิไล่ขึ้นแบบนี้บ่4 7 5ก็ได้แต่2
ครับ
7 5ก็ได้จังซี่นะ
ให้ตีเป็นหาอยู่กลาง
แม่น
และ4 4 5 7นี่เป็นมาจังไดนี่
5 7นี่ก็
เป็นเลขนิมิตเป็นเลขทะเบียนรถบ่
เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถที่ขนปู
ขนปู
เป็นแนวทางเป็นตัวเลข
แม่น
ที่ขนปูไป
มันก็ตัวเดียวกัน
มาตรงกัน
มาตรงกัน
มี4มี5มี7คือกัน
แม่น
พี่น้องเฮานะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของเจ๊หอยนะครับผมนะครับอ่ะเจ๊หอยครับผมสำหรับอันตัวที่เจ๊หอยว่าอยากจะสั่งจะบอกบุญกับพี่กับดองเฮานี่ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยบ่ครับผม
แม่นเบอร์โทรเบอร์นั้น
เอาให้พี่ให้น้องมึงนะครับผมเพื่อบางท่านนะครับอาจจะยังบ่ทันได้เบอร์โทรเด้อนะครับ
นี่ล่ะหลังคาเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นอยากมุ่งให้เพิ่นแต่เพิ่นขึ้นมาตั้งปี63แล้วเนาะ
ครับผมเดี๋ยวโชว์ดีๆนะครับพี่น้องเจ๊หอยชัดๆครับเดี๋ยวมาเทียบพี่น้องเพิ่นอาจจะ โอ้นะครับตามนี้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอได้แคปเลยครับผมแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะร่วมนะครับซอยกันนะครับกับเจ๊หอยนะครับก็สามารถแคปได้เลยเด้อนะครับเจ๊หอยก้อนหรืออยากจะโอนเข้ามานะครับเติมคะแนนให้จริง
ลุยน้ำอยู่เนาะ
ครับเมืองตะนำแชะจืนนะครับขนาแรงกันแรงเลยนะครับแห้งแรงเลยครับผมบัดนี้ขนาล่มนี่ครับผ่านี่เปิดเมิดขาดเมิดครับผม
เปิดเมิดวัฒนามาผูกไว้เนี่ย
ครับบัสนะมาผูก
วัฒนามาผูกไว้เอา
ผ้าอันนี้ก็อันนี้นะครับอันนี้ก็ชุดไทยก็ไปกองไว้อยู่พุ่นพี่น้องบ่มีหม่องไว้โอ้ยเลือตนกับเลือตนนะครับ
บ่มีหมองไว้
พี่น้องเฮานะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ร่วมอยากจะร่วมก็สามารถติดต่อมาผ่านทางเจ๊หอยโดยตรงเลยเด้อบ่ต้องมาผ่านทางแอดมินนะครับผมนะให้ติดต่อผ่านทางเจ๊หอยเลย อ่ะ
แต่ว่าพอเห็นบ่นี่เลขแม่ตะเคียน
เฮ้ย
แ
4 5 7เทื่อนนี่ติ
ม่
เอาไปมาตรงกันเถอะละเจ พี่น้อง
นี่เลขแม่ตะเคียนมาเบิ่งเมื่อคืนนี่
นี่ก็คือกันตรงกันเลย
ตรงกันเลยเมื่อคืน
เอาพี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางเด้อ
มาสวด ให้เพิ่นน่ะเมื่อคืนมานั่ง
เมื่อคืนนี้มาสวดวันพระ
แม่นวันพระมาสวดให้เพิ่น
นะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้กับเป็นแนวทางเด้อนะครับอ่ะเจ๊หอยครับไม่ยังสิฝากถึงพี่น้อง
เบิดแล้ว
FC ญาติธรรมสายบุญเนี่ยบ่มีผู้ใดอยากสิเว้าอยากสิหยังก็สามารถพิมพ์มาได้เด้อนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเจ๊เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่
เจ๊ไม่ยังสิฝากไปถึงพี่น้องเพิ่นแน่บ่ครับผมที่เพิ่นรับชมอยู่นะครับ
ฝากไปถึงพี่น้องให้ ได้รางวัลที่หนึ่งที่สอง
ครับ
เลขท้ายสามตัวสองตัวเด้อ
ครับผมเฮงๆรวยๆสุขสุขทันเนาะ
ให้ลำลำรวยๆ
ครับจะได้ก็บอกบุญคือเก่าเด้อพี่น้อง
บอกบุญคือเก่าเด้อจ้าเด้
ครับว่าถึงว่าแนวทางเฮาสิเป็นจังไดก็
อ แนวทางจ้า
ก็บอกบุญเนาะอยากสร้างนะครับผม
บอกบุญอยากสร้างให้เพิ่น
สำหรับสายปูสายยาก็บ่น่าจะพลาดเด้อพี่น้องนะครับต้องขอบคุณเจ๊หอยหลายๆครับผมเฮ้ยเอาขนชิงลุกอีกแล้วพี่น้องเจ๊หอย
แม่น ถ้าเว้าแบบนี้เพิ่นก็สิขึ้นแต่เว้าปู่เว้าย่าเพิ่นก็สิขึ้นมาแบบนี้
เอา สายเดียวกัน
แม่น
แล้วขนชิงลุกเลยพี่น้องป้าบ่แม่นเว้าเล่นนะครับพี่น้องขึ้นปั้นหน้าหนาวเลยเด้อครับผมเนี่ยบุญเดือน4เลยนี่โอ้หน้าหนาวครับ
แต่ว่าเว้าถึงว่าปู่ว่าย่าจังซี่เองเพิ่นก็สิเข้ามา แบบว่าเข้ามา
ครับผมขอบคุณเจ๊หอยเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้เจ๊หอยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับนะ
ให้ สวัสดี สวัสดีจ้า รวยกันทุกๆคนนะจ๊ะ
จ้าครับผมนะครับสุดท้ายถ่ายสุเด้อพี่น้องนะครับบอกบุญนะครับถึงญาติธรรมกับญาติมิตรของทางช่องทุกท่านนะครับสำหรับอิสท่านใดนะครับที่มีจิตใจนะครับที่อยากจะร่วมนะครับบูรณะซ่อมแซมนะครับแม่ตะเคียนแห่งนี้นะครับถ้าให้นี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแห้งเนาะนะครับว่าตัวเลขขันเจหอยเข่านะครับเขาก็อยากจะบอกบุญซอยกันนะครับซ่อมแซมนะครับแล้วก็ถ้าว่าพ่อให้ได้ก็อยากจะไปสร้างโบสถ์อีกนะครับ
โบสถ์อีกโบสถ์ก็แม่แต่ว่า
เพราะว่าโบสถ์ อยู่บ้านเขาก็เหลือหลาย
แม่นเพิ่นก็สิขึ้นมาเฮ็ดโบสถ์โดยเฉพาะ
ครับโอ้เพิ่นขึ้นมาให้โบสถ์บ่
แม่น
อ้าวนะครับครบรอบเดือนรอบปีเพิ่นเด้อนะครับผม
รอบปีเพิ่น
อาจจะได้ก็
เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาเดือนสิงหานี่แหละ
ครับวันที่ 9 สิงหาว่าตอนเชิญ
มื้ อวันที่ 9เดือน9สิงหา
คือมาจากห้วยประแดงพ่ายนี่เนาะ
แต่เพิ่น แม่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาให้ลูกนี่ได้สร้างได้แปลงอีกสักเที่ยนึงเพิ่นบอกว่า
บัดนี้เพิ่นก็จะครบรอบเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิให
เมื่อใดสิครบรอบเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้อีกเพิ่นว่า
้ดังให้แบบบ่มีอันนี้เลยฟ้าขาดคือจังสมัยปี63เนาะ
ไปดัง แม่นแม่นเพิ่นบอกว่าจั่งซั่นล่ะ
มองจอดรถก็บ่มีปีนั้นโอ้ยคนจะได้คักจะได้แน่ครับพี่น้องย้ำจำเรื่องเล่าได้เด้อ
เพิ่นบอกว่า แม่สิเฮ็ดให้มันได้ก็เพราะว่าแม่อยากเฮ็ดแล้วแม่ขึ้นมาแล้วบ่มีหม่องอยู่
ครับ
แม่ก็เข้าความฝันได้นี่แม่บ่มีหม่องอยู่
นั้นในความฝันครับ
แม่อยากเฮ็ดแล้วก็แม่สิดังอีกจักเที่ยนึงจะเฮ็ดโบสถ์ก็ให้แล้ว เฮ็ด อันพื้นนี่ให้แม่แน่เพิ่นว่า
ฝันในความรู้สึกของเพิ่นน่ะ
ในความฝันน่ะ รู้สึกของเพิ่น
เอานะครับผมนะครับนะครับผมจะได้กลับเป็นกำลังใจให้เจ๊หอยนะครับถึงว่าแนวทางของเจ๊หอยจะเป็นยังไง
ได้ยุบไปแล้วได้ตั้งแต่ปี63แม่นบ่เพิ่นกำลังมา
ครับ 63กำลังสิมาขึ้นมาให้อีก
ให้อีกกำลังมาขึ้นอีกเดือนสิงหานี่
มาให้ มาให้รอบแรกก็คือ
ครบรอบเพิ่น
งวดสินมานั่นก็คือ583 3ตัวแตกเนาะ
กับงวดวังกอนนั่น594นั่น
594ก็ได้
แม่นได้คือกัน
495เนี่ย แสดงขึ้นมา2แล้วแต่เฮากำลังมาตามได้งวดนี่ให้พี่น้องเขาเห็น
แม่น
อาจจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมพี่น้องนะครับผม
แม่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นะครับผมตั้งแต่ได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณรับชมนะครับผมเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคงสุดท้ายเจ๊หอยจะมาฟันขาดตัวใดนะครับพี่น้องรอติดตามพิมพ์คำว่า